สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ POP ตะลอนทัวร์นะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาอยู่ที่บ้านแลงนะครับ และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ชั้นบนของร้านกาแฟ ริมรางคาเฟ่นะครับ บอกได้เลยร้านนี้พิเศษ แต่ว่าอาจจะเก่าไปสักหน่อย เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมานานมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านในของร้านกันนะครับ ว่าเขาจะมีสไตล์การแต่งร้านแบบไหนกันบ้างนะครับ บอกได้เลยนะครับ บรรยากาศด้านนอก อาจจะแลดูเก่า แต่ข้างในนี่ สไตล์ดูดีมากนะครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันด้านในครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มานั่งภายในร้านกาแฟกันแล้วนะครับ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบ ตรงไม้บ้านไม้นะครับ แต่ว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยเขาสวยดีนะครับ จัดรูปทรงได้สวย ร้านนี้ก็จะเป็น2โซนนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟด้วยชั้นบนนี่นะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร หลากหลายรสชาติหลากหลายเมนูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาชิมกาแฟกันก่อน แล้วก็ชมบรรยากาศด้านบนของร้านกาแฟไปก่อน เพราะว่าจะออกแนวโมเดิร์นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เราก็จะมาตรง หน้าร้าน เคาน์เตอร์เขากันซะก่อน เราก็จะมาดูตามเมนูนี้นะครับที่เขาให้ไว้ สอบถามจาก เจ้าของร้านแล้วนะครับ เขาบอกว่าอเมริกาโน่น้ำช่อมะนาวเดี๋ยวเป็น signature ของร้าน เดี๋ยวเราจะ สั่ง อเมริกาโน่น้ำช่อมะนาวไปนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับ อย่างเช่น เฟรนช์ฟรายก็มีนะครับขนมปังปิ้งเงี้ยสับปะรดปั่นนะครับ ชาเย็นนี่ก็มีนะครับ ปังเย็นก็มีไอศครีมก็มีนะครับใครที่ชอบรสชาติแบบไหนนะครับ ก็สามารถสั่งได้ตามเมนูที่เขามีไว้ให้นี้นะครับก็หลากหลายเมนูทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟกันไปแล้วเดี๋ยวจะ ไปอยู่ดูตรงช่องนี้นะครับ มาช่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุม บรรยากาศ อันนี้จะเป็นทุ่งชายทุ่งนะครับ นี่ จะเป็นออก ตอนนี้เรามาตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศได้สวยแล้วก็จะเป็น ตรงนู้นนะครับ น่าจะเป็นลำธารเนี่ย เมื่อมีคลองตรงนี้ครับน้ำไหล บรรยากาศสวยนะฮะจะบอกว่าบรรยากาศเก่าๆนี่ก็สวยนะครับแบบกับบรรยากาศของบ้านแรงนะฮะบรรยากาศบ้านแรงสวยนะครับ ที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะ หาได้ยาก อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟกันมาชิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปชิมพร้อมอาหารที่เราสั่งไว้ด้านล่างนี้นะครับ ว่าจะมี เมนูอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างครับ ครับตอนนี้เราก็ตัดมาตรงอาหารกันก่อนนะครับเพราะว่าร้านเขาก็จะมีอาหารด้วยแต่กาแฟเดี๋ยวก็ทางร้านก็จะมาเสิร์ฟอีกทีนะครับแต่เราตัดมาทางอาหารกันก่อน เราจะมาชิมกันนะครับอาหาร ที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวผัดนะครับนี่ยำปลา ไข่เรียวเซียวนะครับแล้วก็หมูทอดน้ำปลาหมูสามชั้นนะครับทอดน้ำปลานี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อน ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อน่าทานน่ารับประทานกันแล้วซะเหลือเกินเอาข้าวผัดก่อน นี่ข้าวผัด น่าทานน่ารับประทานเนาะเนี่ยดูดิ อร่อย ก็ แห้งนะครับข้าวผัดอร่อย ดีนะครับอันนี้จะเป็นกุ้งนะครับ อร่อยนะครับ ก็ รสชาติ กลมกล่อมนะครับข้าวผัดปกติถ้าทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็น ที่แฉะๆหน่อยนะครับอันนี้ผัดได้อร่อยแล้วก็แห้งนะครับ อร่อยเลยครับ อันนี้มา ตรง ยำ ปลาไข่เรียวเซียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะมีข้าวโพดด้วยนะครับ ข้าวโพดแล้วก็จะเป็น มะม่วง มะม่วงผสมมะม่วงมาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นคาเรียวนะครับ รสชาติก็ อมเปรี้ยวนะครับอร่อยนะครับได้รสชาติทีเดียว อร่อย มันก็จะเป็นน้ำยำของเขานะครับอร่อยมากนะ เปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวๆหวานๆด้วยอร่อยครับ ถัดมาตรง นี่ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา เราก็ใส่ ซอสกันซะหน่อยนะครับ สามชั้นก็ทอดได้กรอบดีนะครับ ก็เช้าวันนี้นี่ กรอบอร่อยครับนุ่ม อ่ะน้ำ ก็ตัดตรงมา อาหารกันแล้วชิมแล้วนะครับ รสชาติอย่างนี้เดี๋ยวนี้เราจะ รอกาแฟนะครับ ว่า กาแฟจะมีรสชาติแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวชิมทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดอีกมุมหนึ่งครับโอเค หลังจากที่ได้ชิมอาหารกันไปที่เรียบร้อยตอนนี้กาแฟก็มาแล้วนะครับวันนี้เราก็สั่งเป็น ชาเขียวนะครับ ปั่นแล้วก็ฝอยทองข้างบนนี่นะครับแล้วก็จะเป็นนี่ signature ของร้าน ที่น้องเขาแนะนำไว้นะครับก็เป็น อเมริกาโน่ น้ำช่อมะพร้าวนี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าจะมีรสชาติแบบไหน อันนี้จะเป็นด้านบน เดี๋ยวเราชิมด้านบนกันก่อนแต่รู้สึกด้านบนนี่จะเข้มมากนะครับก็นะเดี๋ยวลองชิมบนก้นกันก่อนเพราะเดี๋ยว แต่ขนาดเราชิมด้านบนเนี่ยมันยังมีกลิ่นหอมของน้ำช่อมะพร้าวอยู่นะครับหอมดีนะครับน้ำช่อมะพร้าวเดี๋ยวเราจะผสมกันให้มันเข้ากัน นะครับว่าจะมีรสชาติแบบไหน นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ผสมกันแล้วนะครับ นี่เป็นเหมือนโอเลี้ยงเลย <laughs> ก็รสชาติจะเข้มๆนะครับแล้วก็จะมี กลิ่นหอมน้ำช่อมะพร้าวเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับกลิ่นหอมนะครับแล้วก็อร่อยรสชาติกลมกล่อมใครที่ชอบรสชาติแบบนี้นะครับ ก็นี่ร้านนี้นะครับเขามีให้นะครับ อเมริกาโน่น้ำช่อมะพร้าว กลิ่นหอมนะครับแล้วก็ รสชาติอร่อยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ ใครที่อยากจะมานี่ครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่ารายการหน้าเนี่ยเราจะไปกันที่ไหนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำรายการกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านกาแฟริมรางคาเฟ่กันด้วยนะครับที่ให้เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะแวะเวียนมาที่ร้านกาแฟริมรางคาเฟ่เนี่ยนะครับร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัด ระยองนะครับร้านนี้เปิด9นาฬิกานะครับแล้วก็ปิด 16นาฬิกานะฮะเอาก็ปิดเร็วกันซะด้วยนะครับรีบๆกันมานะครับแล้วก็ติดตามเพจของทางร้านกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเป้าหมายที่คุณจะมากันนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆจากแบรนด์ The Icon Group กันอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับใครที่อยากจะมีผิวนุ่มชุ่มชื่นสดใสเปล่งปลั่งถึง 12 ชั่วโมงนะครับนี่ครับไอคอนเฟรกเซรั่มหน้ากระจกนะครับทำให้ผิวของคุณดูชุ่มชื่นสดใสเปล่งปลั่งถึง 12 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับก็รีบหาซื้อมาใช้กันด่วนๆนะครับหรือจะสมัครเป็น partner ของบริษัทก็สนใจติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่เราลงไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ